ครับสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ channel ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับ ช่างศักดิ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ช่างศักดิ์ก็มี ความรู้ดีๆนะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้กับ FC แล้วก็ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับคลิปที่แล้วก็เป็น งานแก้นะครับงานแก้ก็คือ FC นำรถ เข้ามาให้ช่างศักดิ์แก้นะครับช่างศักดิ์ก็แก้แล้วก็ถ่ายคลิปลงนะครับก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเจ้าของรถนะครับเขาก็อนุญาตให้ผมถ่ายนะครับแต่เขาไม่เข้ากล้องด้วยนะครับไม่เข้ากล้องด้วยก็เลยไม่ได้คุยกันนะครับไม่ได้ยืนยันกันว่าการซ่อม ครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรไหม นะครับก็มี FC บางคนก็ถามมามีคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลย นะครับคลิปนี้ก็ จะพามาดูวิธีนะครับวิธีการ ไม่ใช่ดูวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย ท่านผู้ชมนะครับอาจ จะเคยนำรถนะครับไป เปลี่ยนประตูหรือรถโดนชนตรงประตูนะครับรถโดนชนตรงประตู ทีนี้ พอเปลี่ยนประตูมาแล้วนะครับเปลี่ยนประตูมาแล้วรู้สึกว่ามันเปิดประตูนะครับเวลาเปิดประตูแล้ว มันดีดนะครับก็คือเปิดแล้วมันเด้งออกมาหาตัวเองนะครับมันดีดมันไม่นิ่มนะครับมันไม่นิ่มเหมือนอย่างนี้นะครับ ก็คือจะมาแชร์ วิธีนะครับแชร์วิธีการที่จะ ทำยังไงให้มันนิ่มนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะสามารถทำเองได้นะครับช่างศักดิ์ก็จะมาแนะนำวิธีดีๆนะครับให้กับ ทุกคนได้ดูกันนะครับก็เลยจะเอารถคันนี้ เป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่ารถคันนี้ช่างศักดิ์ก็ ซ่อมเองนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเดี๋ยวตากล้องมาฝั่งนี้ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับตากล้องมายืนฝั่งนี้ ก็คือ ขั้นตอนแรกนะครับทุกคน ก็เปิดประตูดูก่อนนะครับสำหรับรถท่านผู้ชมที่พอเปิดประตูออกมาแล้วมันเด้งนะครับมันดีดนะครับ รู้สึกว่าก่อนที่จะนำรถเข้าไปซ่อมนะครับมันนิ่มอยู่นะครับแต่เวลาซ่อมเสร็จแล้วรู้สึกว่ามันเปิดแล้วมันดีดปักปักปักนะครับมันจะดีดตัวเองนะครับมันไม่นิ่มเหมือนอย่างนี้นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆสังเกตอย่างนี้นะครับให้ทุกคนสังเกตอย่างนี้นะครับหลังจาก ดูคลิปนี้แล้วนะครับหรือจะทำตามก็ได้นะครับก็คือ เปิดประตูออกมาก่อนนะครับเปิดประตูออกมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ปิดประตูเข้าไปให้มันล็อกหนึ่งแก๊กนะครับ ล็อกหนึ่งแก๊กนะครับทุกคน ให้มันล็อกหนึ่งแก๊กนะครับ ล็อกหนึ่งแก๊ก แล้วก็สังเกตดูนะครับร่อง ลองเอานิ้วแหย่ดูก็ได้นะครับร่องด้านบนไล่ลงไปด้านล่างนะครับ นี่ เช็คร่องก่อนนะครับนี่ ไม่ใช่เช็คร่องหน้านี้นะครับเช็คช่องตรงนี้นะครับว่า ระยะห่างนะครับมันห่างเท่ากันไหมครับระหว่าง ช่วงกลางด้านล่างแล้วก็ด้านบน นะครับ ถ้ามัน ถ้ามันไม่เท่ากันนะครับส่วนมากถ้ารถ ประตูดีดนะครับปิดไม่นิ่มนะครับมันจะมีด้านบนชิดด้านล่างห่างไม่งั้นก็ด้านล่างชิดด้านบนห่างจะประมาณนี้นะครับ ก็ พอเสร็จแล้วนะครับสำหรับ รถโตโยต้านะครับเป็นโตโยต้า หรือ ตระกูลโตโยต้านี่เขาไม่สามารถที่จะตั้งประตูได้นะครับเดี๋ยว FC มาดูตรงเดี๋ยวตากล้องมาดูตรงนี้ ก็คือ ดูฝั่งนี้ก็ได้ เห็นไหม ก็คือน็อตที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับเขาจะเป็น น็อตหัวล็อกนะครับเป็น paper เป็น paper ล็อกเลยมันไม่สามารถที่จะ ปรับแต่งประตูเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ นะครับสำหรับโตโยต้านะครับ แต่ถ้าเป็น อีซูซุนะครับตระกูลถ้าเป็นอีซูซุนิสสันอะไรประมาณนี้ที่หัวน็อตประตูนะครับที่อยู่บานพับตรงนี้นะครับ เขาจะ ปรับตั้งได้นะครับสมมุติว่า ท่านผู้ชม ใช้เป็นรถอีซูซุนะครับก็ถ้าเปิดออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ลองเช็คลองดูนะครับ ถ้ามันด้านบนชิดนะครับก็ลอง คลายน็อตเบอร์12ที่อยู่ด้านในนะครับเนี่ยก็ คลายน็อตเบอร์12ที่อยู่ด้านในนะครับคลายหลวมๆนะครับ คลายน็อตเบอร์12ที่อยู่ตรงนี้หลวมๆแล้วก็ดันประตูออกไปนะครับดันประตูออกไปแล้วก็ล็อกนะครับแล้วก็ล็อกไว้ แล้วก็ลองปิดประตูเข้ามาเหมือนเดิมนะครับปิดเข้ามาแก๊กเดียวเหมือนกันนะครับ ปุ๊บปิดเข้ามาแก๊กเดียว ถ้ามันได้มันโอเคก็ใช้ได้นะครับ ในส่วนของ รถ ที่ยี่ห้อโตโยต้านะครับรถโตโยต้านะครับจะเป็นน็อตที่ไม่สามารถปรับตั้ง เข้าตั้งออกระหว่างประตูนะครับได้นะครับเพราะว่าเขาจะล็อกไว้เลยนะครับ ก็จะมีวิธีนะครับ ก็ ใช้ไม้หน้าสามนะครับนี่ช่างศักดิ์ก็เตรียมมาทำให้ดูแล้วก็ ใช้ผ้าพันไว้นะครับใช้ผ้าห่อไว้นะครับ สมมุติว่า รถ คันนี้ชิดบนนะครับชิดบนก็คือบนมันจะถึงก่อนนะครับ ด้านประตูด้านบนมันจะเข้าก่อนด้านล่างนะครับก็ใช้ ผ้าแล้วก็ห่อไม้อย่างนี้นะครับแล้วก็ หนุนไว้ด้านบนนะครับเน้นหนาๆหน่อยก็ได้นะครับสีจะได้ไม่ถลอกนะครับ แล้วก็กดด้านล่างลงนะครับ กดด้านล่างลงไปนะครับ ด้านบนมันก็จะออกมานะครับประตูมันก็จะสูงขึ้นนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยดึงลงมานะครับนี่ก็คือในกรณีที่ประตูชิดด้านบนนะครับ แล้วก็ห่างด้านล่าง พอเราด้านบนได้ปุ๊บเราก็ปิดเข้าไปแก๊กเดียวนะครับแก๊กเดียวแก๊กนะครับทุกคนแล้วก็เช็ค ถ้าเท่ากันก็โอเคนะครับ ก็ กรณีชิดด้านล่างนะครับ ชิดด้านล่างห่างบนนะครับ ชิดล่างห่างบนนะครับ ก็ทำเหมือนด้านบนนะครับ ก็ใช้ ผ้ารองนะครับกับไม้นะครับนี่ แล้วก็ เอามือกดตรงเสากระจกนะครับ เสากระจกกดเข้าไปนะครับ ก็กด จะไปกดแรงนะครับ กดพอประมาณนะครับ เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆมันจะบางนะครับ แต่ถ้าเรากดเข้าไปแล้วน้ำหนักมันยังไม่ได้ก็เพิ่มน้ำหนักเอานะครับ เราก็จะได้รู้นะครับ ทีนี้เราก็ พอด้านบนเข้า เรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดประตูเข้าไป ปิดประตูเข้าไป แล้วก็เช็คร่อง ร่องได้นะครับ ทีนี้พอร่องได้ปุ๊บ นะครับ ก็ ปิดเข้าไปให้มันล็อก2ล็อกครับ ให้มันล็อก2ล็อก นะครับ แล้วมันยังนิ่มไหมมันยัง เด้งอยู่ไหมเวลาเราเปิด นะครับ สมมุติเราปิดเข้าไปแล้วปุ๊บอ้าวช่างศักดิ์มันยังไม่นิ่มเลยมันยังไม่นิ่มใช่ไหมครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ทุกคน ถอดตัวนี้นะครับ กล้องมาตะกล้อง ถอดไอ้หูยึดกรตรงนี้นะครับ ก็หูยึดกรตรงนี้ส่วนมากก็จะเป็นน็อตดอกจันนะครับไม่งั้นก็เป็นสี่แฉกนะครับ ส่วนมากถ้าเป็น Honda ก็จะเป็นพวกสี่แฉกนะครับ แต่ส่วนมากน่าจะเป็นหัวดอกจัน นะครับคลายตัวนี้ออกเลยนะครับ ทุกคน คลายตัวนี้ออกปุ๊บเอาวางไว้นะครับ แล้วก็ ปิดประตูเข้าไปก่อนนะครับ ปิดประตูเข้าไปปุ๊บให้มันเป็นอิสระของมันนะครับ สมมุติว่า ปิดประตูเข้าไปแล้วนะครับ ประตูไม่ล็อก มันประตูมันก็ถ้ามันแน่น ประตูมันก็จะสูงกว่ากันนะครับ ก็คือประตูหน้ามันจะสูงกว่าประตูหลัง นะครับ ก็คือทีนี้เรารู้แล้วว่า ประตูมันสูงกว่านะครับ มันกดยังไงปิดยังไงมันก็ไม่นิ่มนะครับ ทีนี้เราก็มาดู ด้านในนะครับ มาดูด้านในด้านในก็จะมีขอบยาง นะครับ ด้านในก็จะมียางตรงนี้นะครับนี่มียางขอบประตู นะครับ ยางขอบประตู ทีนี้ เวลาเราปิดประตูเข้าไปนะครับ เวลาเราปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ส่วนโค้งตรงโน้นนะครับ ตรงประตูวงกบด้านหน้าของประตูนะครับ ยางฝั่งโน้นมันจะถึงก่อนนะครับ ตัวยางมันจะถึงขอบวงกบตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะชิดก่อน นะครับ ปกติแล้วก็คือ มันจะเข้าพร้อมกันนะครับ นี่ตัวยางตัวเนี้ย ยางขอบประตูมันจะแนบพร้อมกันหมดเลยนะครับ ปิดเข้าไปก็คือมันจะเข้าไปพร้อมกันอย่างนี้นะครับ ถ้ามันแน่นก็คือด้านหน้าฝั่งนี้นะครับ ด้านหน้าฝั่งนี้มันจะชนวงกบตรงนี้ก่อน นะครับ ชนขอบก่อน มันก็เลยทำให้ประตูปิดไม่เข้านะครับ ทีนี้ก็วิธีแก้ก็เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือใช้ไม้รอง แล้วก็ใช้ผ้าห่อนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ ทุกคนตั้งไว้ตรงยางเลยนะครับนี่ตั้งไว้ตรงยางเลยนะครับ แล้วก็ ปิดประตูเข้ามานะครับนี่ ปิดประตูเข้ามาให้มันหนีบกันนะครับ ให้มันหนีบกัน แล้วก็ กดประตูเข้าไปนะครับ อย่าเพิ่งไปกดแรงนะครับ ค่อยๆทำนะครับ กดเบาๆพอด้าน พอเรา เอาไม้ใส่ด้านบนนะครับพอเรากดอย่างนี้นะครับ พอเรากดอย่างนี้ประตูมันก็จะสูงขึ้น นะครับประตูมันก็จะ มีสูงขึ้นมีต่ำลงนะครับเดี๋ยวไอตัวสูงขึ้นต่ำลงเราค่อยมายกเอานะครับเราค่อยมายกขึ้นยกลงเอา นะครับก็ถ้ายังไม่ได้นะครับ ถ้ายังไม่นิ่มนะครับยังไม่นิ่มก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไล่ช่วงบนไล่ลงมาช่วงล่างเรื่อยๆนะครับก็เน้นไม้ที่มันเข้ารูปตรงวงกบหน่อยนะครับถ้าไม้ไม่เข้ารูปมันอาจจะบุบได้นะครับแต่ถ้าเราใช้ผ้ารองนะครับมันก็จะไม่บุบนะครับทุกคน สมมติพอเรา ทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ยางได้นะครับนี่ ยางได้ถ้ามันได้ปุ๊บมันปิดเข้าไปมันจะนิ่มอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเอามือกดมันก็ล็อกนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยถือว่า ใช้ได้นะครับวิธีนี้ หลายๆคนนะครับสำหรับ น้องๆนะครับที่ช่างรุ่นใหม่ที่เพิ่งหัดทำนะครับอันนี้ ผมก็จะแชร์ประสบการณ์ ให้ดูนะครับให้ชมกันว่า ในกรณีที่เราเปลี่ยนประตูเข้าไปนี่ เราอย่าเพิ่ง ไปใส่กรตัวนี้นะครับอย่าเพิ่งไปใส่กรตัวนี้แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปใส่กรพวกนี้เลยนะครับก็คือเรา เอาประตูเข้าไปก่อนนะครับ เอาประตูเข้าก่อนยางตัวนี้ก็อย่าเพิ่งเอาใส่นะครับน้องๆที่เพิ่งหัดทำนะครับถ้าเปลี่ยนประตูนะครับ ถ้ายังไม่รู้สาเหตุว่า พอเปลี่ยนไปแล้วประตูทำไมแน่นจัง ประตูทำไมปิดแล้วมันดีดนะครับเนี่ยยางตัวนี้อย่าเพิ่งใส่ที่หลังนะครับ ก็ใส่ประตูเข้าไปก็ขันน็อตไว้4ตัวเรียบร้อยนะครับ พอขันน็อตเข้าไป4ตัวปุ๊บ ปิดประตูเข้าไปก่อนนะครับโดยไม่ต้องใส่กลอนสมมติไม่มีกลอนนะครับ สมมติไม่มีกลอนเราปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ประตู หน้าหลังเสมอกัน แต่ไม่มียาง แสดงว่ามันต้องมีที่ติดนะครับน้องๆต้อง ท่านผู้ชมต้องดูนะครับน้องๆต้องดูว่า ในส่วนของวงกบประตู หรือประตูมันไปโดนกันตรงไหนก่อนนะครับถ้ามันมาโดนตรงขอบด้านบนนะครับหรือขอบล่างนะครับก็ น้องๆก็จะแก้ตรงนั้นเลยแก้ตรงขอบก่อนนะครับ ไม่งั้นก็ต้องไปเช็คดูบานพับประตูว่าบานพับประตูมันเสียไหมนะครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ว ถ้ามันได้ยังไงถ้าได้นะครับถ้าได้ก็คือถ้าบานพับไม่เสียอะไรไม่เสียประตูหน้าที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับมันจะต่ำลงไปประมาณ1เซนนะครับทุกคน มันจะต่ำลงไปกว่าประตูหลังประมาณ1เซนถ้าคือมันต่ำลงไปแสดงว่าใช้ได้นะครับ ปิดนิ่มแน่นอนนะครับทีนี้ก็ขั้นตอนที่2นะครับสำหรับกรณีเปลี่ยนประตูเนาะ ก็ลองยางก่อนนี่ยางขอบประตูก็เอายางขอบประตูมาใส่นะครับ จะเป็นของใหม่ของเก่าก็แล้วแต่นะครับเราต้องลองยางทุกคันนะครับ ลองยางแล้วก็ลองพวกยางกันกระแทกตรงนี้นะครับนี่สำคัญนะครับนี่ ด้านล่างนะครับต้องใส่หมดนะครับด้านในก็จะมีตรงสวิตช์นะครับนี่ สวิตช์ตรงนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าเวลาเราประกอบนี่เราต้องประกอบหมดนะครับเราจะไม่รู้เลยนะครับถ้าเราไม่ลองนะครับ เสร็จแล้วพอมันได้ปุ๊บนะครับใส่ขอบแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ยางเรียบร้อยไม่ใช่ใส่ขอบ ก็ปิดประตูเข้าไปดูอย่าเพิ่งใส่ก้อนนะครับกดดูก่อน นะครับใช้มือกดถ้ามันกดเข้าไปแล้วมันเสมอกัน ขอบประตูเสมอกันประตูปิดนิ่ม ทีนี้ก็คือจบครับก็คือใส่กร ตัวนี้นะครับใส่กรตัวนี้เข้าไปได้เลยแล้วก็ ปิดประตูเข้าไปไม่มีปัญหานะครับนิ่มแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ รถFC หรือรถท่านผู้ชมนะครับที่เคยเอาไปซ่อมมาแล้ว เกิดปัญหาก็คือประตูปิดไม่นิ่มประตูปิดแล้วดีดมีลมเข้านะครับก็วิธีการแก้ก็ ทำเหมือนช่างศักดิ์อธิบายนะครับก็ลองไปทำดูนะครับไม่เสียหายนะครับ ลองไปทำดูนะครับเผื่อมันจะแก้ ทำเองได้เราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะนะครับก็คือวิธีแก้มันมีแค่นิดเดียวนะครับวิธีแก้มันมีแค่นิดเดียว หรือท่านผู้ชมแก้เองก็จะ แกะยางตัวนี้ออกก็ได้นี่ แกะยางตัวนี้ออกก่อนก็ได้ถ้าจะแก้เองก็คือแกะออกก่อนแล้วก็ ปิดประตูเข้าไปดูนะครับว่ามันประตูมันสูงมันต่ำเท่ากันไหมแต่ถ้าให้ดีก็ต้องทำตามที่ผมอธิบาย นะครับก็ไล่คลิปดูนะครับตามที่ผมอธิบายก็ น่าจะพอเข้าใจนะครับผมก็จะ ใส่รายละเอียดเข้าไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับการ เปลี่ยนประตูมาแล้วประตูปิดไม่นิ่มประตูหนักประตูดีดนะครับก็จะแก้ปัญหาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือเอา ยังไงอ่ะ อีกนิดนึงนะครับถ้า ไม่มั่นใจเลยนะครับไม่รู้ก็คือ เรายังไม่อยากทำอะไรมากก็คือถอดตัวนี้ออกก่อนก็ได้ นะครับ แล้วก็ดูระดับมันหรือไม่ก็ปิดแก๊กหนึ่งอันนี้สรุปเนาะเป็นการสรุปแล้วกัน สรุปเนาะสรุปก็คือถ้าประตูมันไม่นิ่มนะครับเราก็เช็คอย่างนี้นะครับปิดเข้าไปแก๊กเดียวนะครับเราจะรู้เลยนะครับก็เช็คร่องตรงนี้นะครับเราก็จะรู้ได้เลยว่า มันไม่นิ่มเพราะสาเหตุอะไรส่วนมันตกมันสูงมันต่ำเราค่อยเช็คดูบานพับทีหลังนะครับเราก็มายก ถ้าบานพับมันเสียเราก็ต้องเปลี่ยนบานพับแต่ถ้าบานพับมันไม่เสียเราก็สามารถยกประตูนะครับยกอย่างนี้นะครับเปิดออกมาแล้วก็ ยกขึ้นอย่างนี้นะครับให้พวกสันพวกอะไรมันตรงกัน ก็สามารถเช็คเองได้นะครับตามสไตล์ช่างศักดิ์นะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายจะปิดคลิปแล้วนะครับ สุดท้ายนะ <laughs> ตากล้องร้อนแล้วสุดท้ายก็คลิปนี้นะครับก็ฝาก ท่านผู้ชมหรือ FC นะครับที่เข้ามาชมนะครับถ้า ท่านผู้ชมดูแล้วว่า คลิปนี้มีสาระจริงๆนะครับก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างศักดิ์ด้วย นะครับแล้วก็ฝากอย่าลืมดูโฆษณาให้ช่างศักดิ์ด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าช่างศักดิ์ก็จะได้มีรายได้นะครับ จะได้ ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ มาทำงานมาทำแก้งานให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังขาดเครื่องมืออยู่นะครับ ก็สำหรับงาน ที่จะแก้นะครับ FC ที่ดูคลิปนี้แล้ว หรืออยากจะแก้ก็ โทรมาหาผมได้นะครับ เบอร์โทรผมก็จะมีอยู่ในหน้าปกช่อง YouTube นะครับ ในคอมเมนต์ก็มีนะครับ หรือไม่ก็ แอดเฟซมาก็ได้ Facebook ผมก็เป็นชื่อช่างศักดิ์ Channel เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ID Line ผมก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0949240097 นะครับ ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับสำหรับ แอดไลน์นะครับ ก็มีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาเรื่องรถ อยากจะแก้ตรงนู้นตรงนี้ก็โทรเข้ามาหาช่างศักดิ์ได้ แล้วก็เดี๋ยวช่างศักดิ์จะดูแลให้ แล้วก็นัดวันกันจะทำกันยังไงนะครับ ก็ช่างศักดิ์ก็จะทำให้เต็มที่ นะครับ คลิปที่แล้วก็ยอดวิวก็ดีมากเลยนะครับ ก็ภูมิใจนะครับ หลังจากที่ลงคลิปไปหลายๆหลายๆคลิปนะครับ ตลอดระยะเวลาปีกว่าเกือบ2 ปีนะครับ ก็มีคลิปนี้นะครับ1วัน1วันนะครับ ก็ 6,000 กว่าวิวก็ช่างศักดิ์ก็ภูมิใจ นะครับภูมิใจจริงๆอ่ะสุดท้ายนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ FC นะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างศักดิ์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ